ดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการซื้อสินค้าด้วยการใช้คูปองนะครับ ก็เรามาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ที่หน้าแรกจะมีเมนูนะครับ ชื่อคูปองส่วนลดตัวนี้นะครับนะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูก่อนได้ว่าคูปองส่วนลดที่เราได้มา มีคูปองอะไรบ้าง เช่น คูปองแรกเนี่ยนะครับ ซื้อครบ 180 เนี่ยนะ ซื้อครบ 180 ลด 20 บาทเงี้ยครับนะแล้วก็ ดูว่าสินค้า ถ้าเราจะซื้อสินค้าราคา 180 ประมาณเนี้ยเราก็ใช้คูปองนี้ วิธีใช้ก็คือ เราก็กด ตรง use นะตรงปุ่มนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูว่าสินค้าที่เป็นคูปองเอาคูปองเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเยอะนะครับ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับที่ออกมานะครับ คูปองเล็กคูปองใหญ่นะครับเราก็ ทยอยใช้ครับเพราะคูปองนี้มันจะมีวันหมดอายุกำหนดไว้อยู่อย่างเช่นนี้ครับ เราได้มาเมื่อไหร่นะเนี่ยหมดอายุเมื่อไหร่นะครับนะ อายุก็จะ ขึ้นอยู่กับ คูปองแต่ละคูปองนะครับ บางคูปองก็อายุหมดเร็ว บางคูปองก็อาจจะนานนะครับ เราต้องดูตรงนี้ด้วยหมดอายุเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราจะใช้ก็จะได้ใช้ให้หมดเสร็จก่อนที่หมดอายุ ทีนี้การซื้อของโดยการใช้คูปองเราก็ไปที่ร้านค้านะครับ เราจะเลือกซื้ออะไรนะครับ เราก็ไปเลือกเอาก่อน คือไปเลือกสินค้าก่อนนะครับ สมมุติว่าเราจะไปดูสินค้าพวกนี้นะครับ นี่ครับ สินค้า ที่ลดราคานะครับ เราดูเราชอบสมมติเราชอบสินค้าตัวหนึ่งสมมติตัวนี้นะครับคือ ที่ดักแมงวันที่ดักแมลงนะครับเนี่ยเป็นโคมไฟในบ้านนะครับ ราคา 169 บาท 80 ตังค์นะครับ ถ้าเราจะซื้อนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก่อนจะซื้อเนี่ยนะครับ ให้เราหยิบสินค้าตัวนี้ใส่รถเข็นนะครับ ก็คือกดตรงปุ่มรถเข็นเนี่ยครับ สินค้านี้เราก็จะถูกเลือกเข้ามาไว้ในรถเข็นนะครับ เราจะเอากี่ตัวนะครับไม่มีสีอะไรบ้าง ถ้ามีสีเดียวก็โอเค จะเอากี่ตัวก็ใส่ยอดตรงนี้นะครับ เราเพิ่มกดลบกดบวกนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มขึ้นก็กดบวกนะครับ ถ้าพอใจแล้วเราก็กดปุ่ม ตกลงด้านล่างเนี่ยครับ กดตกลง สินค้าตัวนี้ก็จะถูกหยิบไปไว้ที่ตะกร้านะครับ ที่รถเข็นนะครับ ถ้าเราจะซื้อหลายๆอย่างเราก็เลือกใส่ไปนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างว่าเราจะซื้อหนึ่งอย่างเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราเลือกสินค้าใส่รถเข็นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็กลับไปที่ หน้าคูปองนะครับเราก็ไปที่คูปองส่วนลดกดเข้าไป สินค้าเมื่อกี้ราคา100กว่าบาทใช่ไหมครับ เราก็ไปดูสินค้าตัวไหนคูปองตัวไหนดี คูปองนี้เหมาะสมครับเนี่ย ซื้อครบ 180 ลด 20 ใช่ไหมฮะ เราก็ใช้คูปองนี้เราก็กดเข้าไป กดตรง use now ครับสีขาวนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ไปที่ตะกร้าครับ ไปที่รถเข็นโทษทีครับ รถเข็นอยู่ไหน เดี๋ยวครับ รถเข็น หารถเข็นก่อน รถเข็นหาย รถเข็นอยู่ข้างล่างครับ รถเข็นอยู่นี้ครับ เราก็ กดตรงรถเข็นข้างล่างเนี่ยครับนะ กดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นสินค้าที่เราเลือกไว้ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่แล้วก็กดปุ่มนี้ครับคำนวณนะครับเราจำไว้ครับราคา169บาท80 สตางค์ใช่ไหมครับเราก็กด คำนวณให้ระบบมันคำนวณนะครับระบบจะคำนวณนะครับ พร้อมกับ มีการ บวกค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งนี่ครับ58 บาทอันนี้ราคาของใช่ไหมครับพอมาคำนวณเสร็จนะครับ มันจะมีส่วนลดออกมาให้เราพร้อมเลยนะครับก็จะมาเป็นยอดเท่านี้ครับ นี่คือยอดที่เราต้องจ่าย รวมถึงค่าขนส่งด้วยนะครับ คือได้ส่วนลดแล้วเพราะว่าราคาของ119บวกค่าขนส่ง58 บาทก็คือ200กว่าใช่ไหมครับพอได้ส่วนลดมาปุ๊บเหลือ177ตรงนี้นะครับ177นะครับ177ก็แสดงว่าได้ส่วนลดมาแล้วเราก็กดส่งใช่ไหมฮะกดส่งไป จากนั้นเราจะจ่ายแบบไหนล่ะถ้าเราจ่ายด้วยการหัก point แล้วก็ ให้มันอยู่ที่ด้านบนนะครับนะด้านนี้ใช่ไหมอันนี้คือหัก point ที่เรามีอยู่หรือจะจ่ายโดยใช้ จ่ายโดยบัตรเครดิตหรือจะจ่ายโดยการโอนเงินธนาคารให้เขาหรือจะเก็บปลายทางเราก็เลือกเอาครับแล้วก็ติ๊กเข้าไป นะให้มันตรงกับที่เราต้องการจ่าย นะจากนั้นก็กดปุ่ม Pay เท่านี้นะครับการสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับ นะแต่ถ้าเป็นการจ่ายโดยโอนเงินผ่านธนาคารเราก็ต้องไปแนบสลิปหน้าต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับนะดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็กด ตรง online banking แล้วก็กด จ่ายเข้าไปครับมันก็จะให้เราโอนเงินไปตามหมายเลขบัญชีนี้ครับด้านบนเนี่ยครับเราโอนเงินไปเสร็จแล้วก็เอาสลิปมาจ่ายมาแนบตรงนี้นะครับแล้วก็กด เข้าไปแล้วก็เอาสลิปมาแนบแล้วก็บันทึกก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์กับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ฟินโก้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ